ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัด ปู่เพชรรุ่งไฟหลังเข่าสองสี่สี่สองเนาะค่ะพี่น้องแอดก็มาตามต่องวดเนาะค่ะก็ไปรับชมรับฟังกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ กราบนมัสการค่ะ
แข้งค้อนสร้างสร้างผู้สร้าง
อันเฮา สร้างอย่างเดียวบ่ได้บ่ได้สร้างอย่างเดียว เออลักษณะของดอกไม้สวรรค์เฮานี่ ปูภาวนาคักแล้ว เออปูภาวนาคักแล้ว เออ สงสัยแนวไหนถามมา
สงสัยเหรอปู่
เออ
บ่สงสัยแนวไหนดอกปู
ที่ไปที่มาของบุญเฮาเป็นจังได
มาได้เร็วแต่เลขสามตัวไหม ก็ได้เร็วแท้เลขสามตัวน่ะ
ว่าย ปูว่านี่ มันออกปูปูให้ปั๊บรวดแต่ใด
อืม
จะจะได้หรือบ่ได้ก็แล้วแต่บุญของเฮาลูกหลาน เออคือว่า ปล่อยมานั่งรุ่นเราก็ได้นะฮะทั้งเทีย จุดธูปจุดเทียนนะปูยาเอ้ยหูทิพตาทิพรู้ว่าสันคืดพ่อเขียนเอาเลยปูน่ะ
อืม ครับ
เนี่ยว่านึงนี่
อืม
ข้าสิได้ก็บ่ยากกันบ่บัวตัด
หัวคืดพ่อเขียนเอารวด
ตัดหญ้าอยู่หั่นก็ได้เลยเนาะ
ตัดหญ้าได้รวด แต่ว่าสิได้บ่บัดบุญเฮา เนี่ย มันออกวันที่ใดเหรอวันที่สิบหกเตีย
สิบหกพฤษภาคม
นี่สิบหกโอ้เลขสวยเท่านี้งามปานยัง เทวดาประกันแกล้งอีกละมึงโลดบานนี่เนาะ
ครับ
ครับ
เออ เอาเม็ดเดียว
ครับ
สองเม็ด
บนนี่เจ็ดสี่สาม
บนนี่เจ็ดสี่สาม
กับเจ็ดห้าสามบ่ปู่
แมน อ่า
อืม
ตัวเจ็ดสี่สาม
ครับ
เน้น เจ็ดห้าสาม
อืม
สามเจ็ดเจ็ดสาม สองคู่นี่
ครับ
บันใจ ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เอาเอาแต้มไว้คือเก่าละ
ครับ
มันมันนิสัยมันจากไปขึ้นแต้มลงแต้มเอาเอาไว้คือเก่า มันมามันมาแบบนี้
ตัวยั่งเป็นเจ็ดกับสามมันบ่ปูเดี๋ยวเบิ่งหั่น
ฮะ
ตัวที่มันยั่งเป็นเจ็ดกับสามเนาะ
เก็บกับสาม
ตัวตัวยั่งอยู่หั่นตัวขึ้นตัวลงหั่นเป็นสี่สี่กับห้า
เนี่ย ตัวขึ้นตัวลงกันไว้ให้
ครับ
เออนี่ก็กันไว้ให้ อันนี้กันไว้ให้ แต่ว่า มันควรจะมาตัวไหนปูสองตัวนี่สวยเนี่ย หกประตูล่างไม่เท่านี้ มันสิไม่บ่สิบโคโลนี่ เออเขาว่าบ่ออกใส่กัน เขาว่าเด้
ครับ
เพราะว่าแต่ว่าปูจะวาน้ำเขาเนาะ
เออ แต่ว่าลูกหลานเอาเอาแยกออก
ครับ
แต่ว่ามันมาจังซี่ มาจังสี่
เลขลางปูให้มาแค่สามหางหนึ่ง ถูกต้องปะ
ไห้ เฮ้
เลขลางปูให้มาสามหางได้นี่
แมนสามหางเด่นเจ็ดศูนย์
ครับ
เออ แต่ว่าแต่ว่าในตำรามันมันมามันมามันมา มันมา เก้ามันมาศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับ
ในตำราเด่นมันมามันเลี่ยงมาเลี่ยงมาเลี่ยงมา
อืม
อันอันศูนย์ฮอดเก้านี่นะ เออ ศูนย์ฮอดเก้านี่ พยายามบ่ให้ลูกหลาน จนนะ แต่ว่าก็จนจนใจเด้อล่ะปู่ก็ได้เนาะ เออ
อืม
บ่มีเปลี่ยนแปลง
เลขล่างนี่
เอ้บ่มีเปลี่ยนแปลง โค้งสุดท้ายก็สร้างบ่โค้งสุดท้ายก็สร้าง
ครับ
แล้วแต่ลูกหลานสิมา เอ่อมาแบบว่ายังคือเก่าบ่เลขเออแต่ว่าปู่ให้ไปเลยคือบ่สับสนบ่ต้องสับสน เอาจังสั้นตัว
เอาสิล่ะปู่
เออแต่ว่ามาเมื่อนี้มันคำหลายมันส่งบ่เห่า
อืม
อืม
หาวจังไหนเดี๋ยวนี้ยังซ้ำเลขจะบ่อนเศร้าอยู่เดี๋ยวนี้ที่
ซ้ำเลข บอกปู่บอกแล้วสองสี่นี่คือบ่เอา
มะนาว
จังว่าก็ยังว่าแกง
เออ
แกงค่อนขามบักม่วงก็ยังว่า
หกศูนย์เนี่ยปู่บอกว่าหกศูนย์เนี่ย
ครับ
เนี่ยหกศูนย์ล่างเนี่ยหัวขึ้นหัวลงเนี่ยหกศูนย์เนี่ยเอาหัวขึ้นตัวเดียวกันหัวขึ้นหัวลง
ครับ
เอาหัวขึ้นหัวลงปู่ก็บอกได้ได้แล้วเอาเอาหัวขึ้นหัวลงได้ได เออกระเสเขียนลายตัวก็นี่กับปัญญาธรรมมี เนี่ยก็วงกลมไม่พร้อมเรียบร้อยนี่อันนี้เขาบ่ขายดอกเนี่ยอันผีบ้าเนี่ย เนี่ยเขาบ่ขาย หกศูนย์เนี่ยปู่บอกแล้วหกศูนย์เอาหัวขึ้นหัวลง ก็บอกแล้วเดี๋ยว
ให้ว่าขันมาวิเคราะห์กันแล้วนี่ปู่ก็เว้าอีหลีละมื้อนั้นให้ว่าถูกทั้งหมดทั้งล่างจน
ไอ เออ ว่าสไตล์ของปู่ปู่ก็บอกอยู่แล้วเออปู่ก็บอกอยู่แล้ว
ครับ
สองสองสองสามสี่ สองเออ หกเออสองสามหก
อืม
ปู่ก็บอกแล้วมันก็เข่าอยู่พิษแต้มเดียวแต่ว่าล่างเนี่ยปู่ยังบอกว่าเก้ากับหกตัวเดียวกัน ปู่กับวงกลมไว้แล้วเก้าสองเพิ่นสีมา เออ ผีข้าเจ้านะ ปู่เฮ็ดผีครูบาอาจารย์นี่ เออมันต้องมาคาดหนึ่ง
พีกหมายถึงหลีกนะครับพีกไง
หมายถึงลบ
หมายถึงหมายถึงหลบหลีกพีกไง
อ่า
มันมันน่าจะถึงได้ลูกหลานมันน่าจะได้สร้างอยู่ดิแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้บ่แม่นเขียนไหม อันนี้มาจังซี่บัดนี้
ตัวนี้ก็จัดการ
ครูบาอาจารย์ เออมันต้องมาคาดหนึ่ง
ผีกหมายถึงหลีกนะครับผีกไง
หมายถึงลบ
หมายถึงหมายถึงหลบหลีกผีก
อ่า
มันมันน่าจะถึงได้ลูกหลานมันน่าจะได้สร้างอยู่ดิแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้บ่แม่นเขียนไหม อันนี้มาจังซี่บัดนี้
ตัวนี้ก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วเนาะปูเนาะ
แม่น
ให้ว่าเดี๋ยว เวลาอีกจักห้าหกมื้อเราก็สิมาฟังกระเทียปูฝันดีกระเทียมีการเปลี่ยนแปลงจังไหน
ก็ค่อยค่อยโทรหาปู่เอาหมายเลขโทรมาบางที่ ปู่อาจจะไปเข้ากรรมจักหน่อยโทรหาเอา
ครับ
บางที่จะปู่อาจจะอยู่แถวนี้แหละอาจจะอยู่ไสก็สร้างแต่ว่าให้โทรหาเอา
ครับ
บางที่ปู่จะเฮ็ดกุดน้อยอยู่ในป่าทั้งใดพ่อได้บังฝนก็สิทรมานเจ้าของซะก่อน
งานอีหลีอยู่
ครับ
เข้ากรรม
บางเที่ยมาหาปูน่ะ
เออ ฮะ
ห้องหาปูอยู่มือนั่นมาน่ะบ่เห็นปู
ปูกันอยู่ในหันละอยู่ในหันละ
แม่นอยู่บ่
แมน
ย่างเข้าไปเบิ่งก็บ่เห็นเหนา
บ่เห็นยังไงนอนนอนขุนทวนๆอยู่ในหันละ
ว่า
ปัดเสียงรถบาดปันรถออกมาแต่เห็นแต่รถบื้อบื้อออกไปโอ้ยบาดนี่เห็นเห็นแต่เห็นแต่ห้อย
โอ้ยหาบ่เห็นว่าห้วย เกิดก็คืออยู่นี่อีหยังก็คืออยู่นี่คือ
อืม
เห็นเห็นแต่ห้อยออกพุ่นเห็น
บ่เห็นปูซั่นน่ะ อืม
บ่ไม่เห็นเห็นดากอยู่เลยเมียไปแล้วบาดนี่ว่าซั่น
เจนขนลุกเนาะมื้อนั้นผมนึกว่าปูหายตัวได้
โอ
ตอ้นแรกนะ
ย
อืม
เอาประวัติศาสตร์พระยุดอนป้ากล้วยนี่ ที่เอา เอาผ้าขึ้นเอาขึ้นจากดินนี่เอาขึ้นจากนี่ เขาก็ว่าปูหายตัวได้นั่งอยู่เพียงเขาหายตัวได้พุ่นก็จะได้ว่าให้โยมว่ามุเจ้าเป็นบ้าตีว่าซั่น โอ้ยปูย่างไปพุ่นน่ะเพราะผมย่างไปพุ่นบ่เห็นบ่ปูมาเดี๋ยวมาปูมานั่งอยู่พี่ว่าซั่นบ่ใส่บ่คุ้มผ้าว่าซั่นว่า
อืม
บ้านโยมบ้านข้านี่ ตะกี้ว่าเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ปูอยู่เนี่ยผ้าปูอยู่บ้านอำเภอเพ็ญเดี๋ยวนี้ยังบ่ตาย ปูว่าได้ขึ้นสามล้อทั้งนั้นไปฮอดอำเภอเพ็ญ
อืม
เออ ไปฮอดเพ่นชี้เห็นปูชี้ไปอ่อนต้อนอ่อนต้อนอ่อนต้อนอยู่
ครับ
เอาเรื่องจริงผ้าจอเนี่ยเนี่ย
ครับครับ
ป่านนี้ตะกุดหลังเก้าอยู่ผลกุดหลังไม่แบบนั่นแหละเนี่ยแต่มุ่งงาน ฝนตกดิ้นจังน้อยชี้รถไปพูดอะเธอเลยปูว่าได้ขึ้น เออขึ้นนะพูดอะพ่นได้ฮอดพุ่นบ้านบ้านปูไปเจ้าสิไปไสบ้านปูน้ำไปฮอดโน่นเธอเลอ โน่นทอล้อพุ่นน่ะ โน่นทอล้อพุ่นน่ะมองพุ่นประมาณย่างไปประมาณสี่ห้ากิโลปูย่างจากวัด เห็นแต่ทีรี่ที่ขี่สามล้อกลับมา
อืม
เพิ่นว่าเอ้ากลับจังได้ปูว่าได้ขึ้นชี้นะปูว่าเนี่ยโอ้ยผมเห็นปูขึ้นชี้แล้ว
อืม
ปูว่าหลังว่าใครเห็นปูนั่งเทะเลอเทะเลออยู่อาจารย์เพิ่นว่า แต่ว่าบาทกับสามล้อเนี่ยตั้งอยู่ดากรถเนี่ยครับท่อนซับ อยู่บาทบ่ขว่ำบ่ล่ม จนเพิ่นกลับมายังตั้งคือเก่าอยู่ท่อนซับ โทรศัพท์กับบาทแทนที่บาทมันจิมันจะเต้นมาบ่ยังคือเก่า อันนี้เว้าสู่ฟัง
ครับ
เออเว้าสู่ฟัง ไปสอบถามเราก็ได้พอใหญ่ปัน คือเล่า เอาอยู่ดีไม่แห้งความสุขความเจริญ เอ่อเม็ดเดียวเอ่อ ตัวตรง ตัวตรงรอดแต่ว่ากลับเนี่ยเด้อลูกหลานเด้อ
ครับผม ครับผม
เอา
วันนี้
โอ้ยออกเดี๋ยวนี้กับมาเดี๋ยวนี้เนาะปูก็ตั้งหลักบ่ท่าน
ครับผม มาตัวอยากได้ไปครับผม
เอ่อความสุขความเจริญให้ลูกหลานบางมีสีสุขผู้ติดตามผู้มักวิ่งมักมักหยังปูก็ให้ไปแล้ว
ครับ
ให้แล้วแต่บุญลูกหลาน คือคือปูเคยบอกแล้วว่า เอ่อการจะสร้างเนี่ยให้เฮาสร้างด้วยบุญ สร้างด้วยจิตสร้างด้วยใจ
ครับ
การสร้างบุญเนี่ยบ่สร้างบุญเนี่ยบ่มันสิสร้างด้วยว่าเจ้าของมักย่องเจ้าของอย่างนี้ นะครับมันอยู่ที่ใจเฮาคนเฮานี่หาตาลำตะลุ่ยหรอกถ้าเฮาจะสร้างเล็กๆน้อยๆก็สร้างได้ แต่ขอให้เรามีก่อนมีอะไรมีน้ำใจ มีสัมพันธ์ไมตรีที่ดีนั่นแหละคนเฮาบ่แม่นว่าธรรมดาวิ่งตัวใดปู ผมโทรมาบอกปุ๊บปูก็บอกวิ่งตัวนี้ตัวนั้นก็ถือแต่ว่าถือแล้วก็มิดจัด เออก็แต่ฝากลูกหลานไว้เด้อ
ครับผม
เออมันสร้างบ่สร้างปูบ่ได้ว่าแต่ว่าอย่าขาดสัมพันธ์ไมตรีเพราะว่าเฮาเป็นวัดว่าล่ามกำลังจะสร้างนะครับวัดดอนปากกล้วยของเฮาลูกหลานเนาะ
ครับ ครับ
เอาเท่านี้ล่ะเว้าบ่เก่งคือหมู่ดอกนะ
เออเอา
เออเจริญเจริญเอาเจริญ
ยก สา
ครับสาธุปู
เจริญ
ธุ
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ปู่เพชรรุ่งไฟก็ให้ต่องวดแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ปล่อยทันทีทันใดเลยเนาะค่ะ พี่น้องไม่รอช้าปล่อยก่อนใครเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ของปู่เพชรรุ่งไฟก็เข้าสองสี่สี่สองเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้มาตามต่องวดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ หวยมันก็มีเขามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะ ปู่ก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะพี่น้องเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกัน